อ่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็มาพบกับ กับรายการ NewKunG Channel เช่นเคยครับผม วันนี้เราจะมา สอนแอป ถุยสอนอ่า วาด skin ไม่ใช่สอนวาดเด็กเออ ใช้แอป แอป ถุยอ่ะลืมพัน ใช้แอป MC Skin นะครับผม โอเค ที่ยังไม่ได้อัดมาครับ Let's Play หนึ่งจุดหนึ่ง ของเราอ่ะ มัน เข้าไปในแอปเกมแล้วมันชอบตัดอะนะไออันเนี้ยไอหาเนี่ย ไอหาเลย อ่าวันนี้เราก็จะมาแต่ง skin กันเลย ถ้าใครไม่อยากซื้อก็เข้าไปใน Play Store ก็เขียนว่า MC Skin นะครับผม MC Skin มั้งนะจำไม่ได้ละเรามาแต่ง skin กันเลยดีกว่าโอเค แต่งเป็นแบบง่ายๆฟุ้งฟิงมุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงไงฟุ้งฟิงเลย ถุยมันฟุ้งฟิงตรงไหนวะเนี่ย โอเคโอเค หน้าขาวเลยหน้าขาว ไอ้หน้าขาว โอ้เย่ ตามันก็ต้องดำแล้วนี่นะ โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลยเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นก็มาอัดเลยนะ โอ้เย่ ถุย โอ้เย่อะไรของมึง โอ้เย่อะไรของมึงครับ นี่แล้วก็อินดี้ป่ะ ก็อันนี้ครับผม นี่แสดงให้ดูนะ อย่าไปใส่ใจคนอย่างผมเลยนะครับผมโอเค เย่เย่ โอ้เย่เย่ ก็เอาไปใส่ในเซิร์ฟได้นะครับผมมันก็สวยดีเออ แล้วมัน ทำให้นูนด้วยใส่พกหมวกอะไรเงี้ยถุย ไม่ใช่ใส่พกหมวก เราทำอะไรอะให้มันนั้น ถุย เชี่ยอะไรเนี่ย ให้มันนูนได้ด้วยนะคะผม เออ บีบอ บีบอ มันจะเป็นไงวะ โคตรลาวเลย นะครับ ตึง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  เราเป็นคนป่าถุยเป็นคนป่าไงวะเนี่ยหัวฟ้าเนี่ย นะครับ ไปไป ไปไป วันนี้ นาทีนี้ไม่มีอะไรพูดก็ ดูอะนะครับผมโอเค หิวข้าวอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยแม่งจะเที่ยงแล้วอีห่าน เฮ้ยโอ้โหอย่างเท่ มันเท่ตรงไหนวะ นี่คือการแต่งสกิปแบบกากฉบับนิวโครงนะครับ นี่โคตรดัดจริตเลยเสียงโอเค โอเค สกินนี้ก็อาจจะเอาไปใช้นะครับผม แค่อาจจะนะไม่ได้ ไม่ได้เอาไปใช้ โอเค แม่ ไอ้ห่า แม่งไม่ได้เข้ากันเลย ถุยนี่กูทำอะไรของกูเนี่ย โอเค ชุดสีดำแม่งเลยนะครับ เนี่ยนะ เย่โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่เย่เย่ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่ถุยถุยโคตรลาวเลยนะ นะครับนะครับผม เอ๊ะ เฮียนี่คนป่าตรงไหนวะ อืม คนป่าไม่ดูดีกว่าคนเมืองอีห่าน เย่โอเย่เราไม่แต่งข้างหลังนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวไป เดี๋ยวมันยาวไป เราจะแต่งแค่ข้างหน้า นะครับผม เย้ เย้ โอเค ถุย โอ้น้ำลายกระเด็น บ้าไปแล้วนะครับณจุดจุดนี้ผมได้บ้าไปแล้วนะครับโอเคโอ้โหไม่ชุดดำหมดเลยช่างแม่งเดี๋ยวข้างๆเลยกดอัพปีเลยอ่าก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้มารับชมได้มารู้จักผมด้วยครับผม <laughs> ขอนะอ่านะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้หรอกเดี๋ยวประมาณบ่ายๆจะอัดได้เพย์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม part สองของเราอ่าก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม See you บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Do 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 do.